สไลด์ สวัสดีครับ กลุ่มกับสวัสดีกลุ่มของกระผมจะมานำเสนอในเรื่องสงครามเย็น สาเหตุวิธีปิดล้อม และการแสวงหาพันธมิตร โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ สไลด์ต่อไป
สงครามเย็น หลายๆคนคงเคยได้ยิน ชื่อเรียกว่าสงครามเย็น แต่คนส่วนน้อยที่จะรู้จักสงครามนี้จริงๆ สงคราม เย็นก็คือเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สอง โดยต่างแย่งชิงกันเพื่อเป็นมหาอำนาจและสู้รบกันโดยปราศจากการสู้รบ ขนาดใหญ่ เป็นการสู้รบ และแข่งขันกันทางอำนาจระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งข้อเสียของสงครามครั้งนี้ ก็คือทำให้เกิดสงครามตัวแทน ที่ทำให้คนชาติ ทำการทำร้ายคนชาติเดียวกัน และก่อให้เกิดการหวาดระแวงซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตาม สงครามเย็นมีลักษณะ เป็นทั้งการขัดแย้งทางทางอุดมการณ์ การแข่งขัน เพื่อยังกำลังแย่งชิงอำนาจ ของประเทศ อำนาจทั้ง ทั้งสอง ซึ่งจะต้อง เป็นผู้นำโลกได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปลักษณะ ความรุนแรงตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา เนื่องจากได้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระหว่างประเทศ สำคัญสองประการ คือ หนึ่ง การดำเนินนโยบายการ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ของประธานาธิบดี นิกิตา ครูซอฟ ของโซเวียต โซเวียตเนื่องจาก เกรง ว่าอำนาจนิวเคลียร์ที่โซเวียตและสหรัฐอเมริกา มีเท่าเทียมกันอาจถูกนำมาใช้ในกรณีที่มีความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายมีความรุนแรงขึ้น นอกจากนี้ยังเชื่อว่าประเทศทำให้เกิดลัทธิการเมืองและลัทธิเศรษฐกิจ แตกต่างกันสามารถติดต่อ ค้าขายและความสัมพันธ์ต่อกันได้โดยไม่ยุ่งเกี่ยวใน กิจ กิจการภายในซึ่งกันและกัน ดังนั้นการต่อสู้ระหว่าง ค่ายเสรีประชาธิปไตยกับ ค่ายคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์อาจจะเอาชนะกันได้ โดยไม่ต้องใช้กำลัง อย่างไรก็ตาม หลักการอยู่ร่วมกันโดยอย่างสันติของโซเวียตเป็นเพียง แต่การเปลี่ยนจากมุ่งขยาย อิทธิพลด้วยสงครามอย่างเปิดเผย เป็นไปอย่างความเกรงภายในประเทศและการบ่อนทำลาย ฉะนั้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา สหรัฐอเมริกาและ โซเวียตต่างใช้วิธีการรุกทาง ทั้งด้านการทหาร การเมือง และเศรษฐกิจในการแข่งขันกัน สร้าง ความนิยม ความสนับสนุนจากอิทธิพลในภูมิภาคต่างๆของโลก โดยหลีกเลี่ยงใช้อาวุธ และการเผชิญหน้ากันโดยตรง สอง ความแตกต่าง แยกในค่ายคอมมิวนิสต์ระหว่างโซเวียตกับสหรัฐประชาชนจีน ซึ่งปรากฏตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา เมื่อจีนสามารถทดลอง ระเบิดปรมาณูสำเร็จก็กลายเป็นประเทศ แห่งอำนาจนิวเคลียร์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งสองก็เลื่อมลงเสื่อมลง จึงถึงขั้นปะทะกันโดยตรง ด้วย กำลังในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จากความขัดแย้งทางด้าน อุดมการณ์และการแข่งขันกันเป็นผู้นำ ในโลก คอมมิวนิสต์ ระหว่างจีนกับโซเวียตมีผลทำให้ความเข้มแข็งของโลกคอมมิวนิสต์ลดน้อยลง และมี ส่วนผลักดันให้จีนเปลี่ยนแปลงนโยบายประเทศ ไปสู่ การปรับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาในที่สุด
สาเหตุสงครามเย็นเกิดขึ้นจากการแข่งขันของประเทศอภิมหาอำนาจจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในสงครามโลกครั้งที่ในในสงครามโลกทั้งสองครั้ง ทำให้สหรัฐอเมริกา เสียหายน้อยกว่าประเทศคู่สงครามในยุโรปทั้งยังเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีสูงและเป็นประเทศแรกที่สามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองจึงมีความรู้สึกว่าตนเป็นตำรวจโลกเพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งวิถีทางประชาธิปไตยและเสรีภาพ ส่วน สหภาพยุโรปฟื้นฟูฟื้นฟื้นฟื้นตัวเองจากสงครามโลกครั้งที่สองอย่างรวดเร็วเพราะพื้นเป็นเพราะพื้นที่กว้างใหญ่มีทรัพยากรธรรมชาติมากสามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้สำเร็จการแข่งขันของอุดมการณ์และนโยบายที่ปกป้องและต้องการกำหนด รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต สหรัฐสหรัฐอเมริกาปกป้องประชาธิปไตยและทุนนิยมเช่นเดียวกับหลักของ หลักการของทรัพย์สินส่วนตัวและความคิดริเริ่ม อย่างไร อย่างไรก็ตามในทางกลับกันในทางในทางกลับกันสหรัฐอเมริกาได้สนับสนุนการวางระบบเผด็จการในหลายประเทศ ในลาตินอเมริกา ในส่วนของสหภาพโซเวียตนั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของสังคมนิยมเท่าเทียมกันทางเศรษฐกิจ และการ จำกัด ทรัพย์สินส่วนตัวและความสามารถของรัฐในการคุ้มครองและรับรอง ความต้องการทั้งหมดของพลเมือง ระบบของรัฐบาลนี้ถูกกำหนด ในประเทศที่สร้างขึ้นในยุโรปตะวันออก วิธีการแสวงหาพันธมิตรที่ใช้ในสงครามเย็น อย่างที่ทราบกันว่าสงครามเย็นไม่ใช่สงครามที่ใช้ ที่ใช้การจับอาวุธมาเผชิญหน้าห้ำหั่นกันอย่างเหมือนสงครามทั่วไป หากแต่ใช้กลวิธีต่างๆเพื่อตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามและหาแนวร่วมดังนี้ หนึ่ง การโฆษณาชวนเชื่อ เป็นวิธีการหนึ่งที่ฝ่ายเสรีประชาธิปไตยและฝ่ายคอมมิวนิสต์นิยมใช้เพื่อสร้างความรู้สึกและทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับประเทศของตนโดยใช้คำพูดสิ่งตีพิมพ์และการเปิดและการเผยแพร่เอกสารต่างๆที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและวัฒนธรรมของประชาชน ในประเทศของตนเพื่อ แสดงให้เห็นว่าฝ่ายตนเป็นฝ่ายที่รักความยุติธรรมรักเสรีภาพและสันติภาพขณะเดียวกัน ก็ประณามฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นฝ่ายลุกลานเป็นจักรวรรดินิยมเป็นต้น สอง การแข่งขันทางด้านอาวุธ สหรัฐอเมริกาและโซเวียตต่างพยายามแข่งขัน กันสร้างเสริมกำลังอาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงไว้ในครอบครองให้มากที่สุด จนกระทั่งฝ่ายจนกระทั่งต่างฝ่ายต่างมีอาวุธ จำนวนมาก ในปริมาณและสมรรถนะที่เกินความต้องการ ในเรื่องนี้นานาชาติ นานาประเทศรวมรวมทั้งองค์กรองค์การสหประชาชาติได้พยายามให้มีข้อตกลงในเรื่องการ กำจัด จำกัดการสร้างและการเผยแพร่อาวุธออกมาแต่ก็ยังไม่เป็นผลเท่าที่ควร
อาวุธยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝ่ายแข่งขันกัน ได้แก่ ขีปนาวุธข้ามทวีปชนิดยิงจาก ไซโลในพื้นดินไปสู่อวกาศ และตกกลับสู่ห้วงอวกาศตกไปยังเป้าหมาย มีชื่อเรียกทั้งระบบว่า ไอ ซี บี เอ็ม มีทั้งระบบทำลายและระบบป้องกัน มีเรือดำน้ำนิวเคลียร์ติดอาวุธ ติดขีปนาวุธ เครื่องบินทิ้งระเบิดระยะทำการไกล อาวุธดังกล่าวถือว่าเป็นอาวุธยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ที่สหรัฐอเมริกาและโซเวียตมีสมรรถนะเท่าเทียมกัน และเหนือเหนือกว่าประเทศทั้งมวลในโลก นอกจากนี้อภิมหาอำนาจทั้งสอง ยังแข่งยังแข่งขันกันคิดค้นระบบการป้องกันขีปนาวุธในอวกาศ ซึ่งมีฐานปฏิบัติการอยู่ในอวกาศที่มีชื่อเรียกว่า เอส ไอ ซึ่งรู้จักกันโดยทั่วไปว่า สตาร์วอร์ ในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทั้งสองฝ่ายเริ่มเอาใจใส่ในในความพยายามประนีประนอมเพื่อสร้างระบบระหว่างประเทศที่มีเสถียรภาพ และสามารถคาดการณ์ได้มากขึ้น เปิดฉากการผ่อนคลายความตึงเครียดซึ่งเห็นได้จากการเจรจาจำกัดอาวุธทางยุทธศาสตร์ และสหรัฐได้เปิดความสัมพันธ์กับสาธารณรัฐประชาชนจีน ในฐานะที่เป็นตัวถ่วงดุลอำนาจทางยุทธศาสตร์ต่อสหภาพโซเวียต การผ่อนคลายความตึงเครียดได้ยุติยุติลงในช่วงปลายทศวรรษด้วยสงครามโซเวียตในอัฟกาอัฟกานิสถาน ได้เริ่มต้นขึ้นในปี คศหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ช่วงต้นปี คศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเครื่องบินโคเรียนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ถูกโซเวียตยิงตกใน คศหนึ่งเก้าแปดสาม และการซ้อมรบทางทหารของนาโต้เอวินอาเชอร์ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม สหรัฐอเมริกาได้เพิ่มแรงกดดันทางการทูต ทางทหารและทางเศรษฐกิจต่อสหภาพโซเวียต ในช่วงเวลาที่รัฐคอมมิวนิสต์กำลังประสบปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังซบเซา ในช่วงกลางปี คศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ผู้นำโซเวียตคนใหม่อย่างมีฮาอิล กอร์บาซอฟ ได้แนะนำการปฏิรูปแบบเสรีของเปเรสตรอยคา การปรับโครงสร้าง คศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด และกลาสนอสต์โปร่งใสในปี คศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด และยุติการมีส่วนร่วมของโซเวียตในอัฟกานิสถาน แรงกดดันเพื่อเอกราชของได้เพิ่มมากขึ้น และนำไปสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม ปี คศ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง และการล่มสลายของระบบคอมมิวนิสต์ในประเทศอื่น ๆ เช่น มองโกเลีย กัมพูชา และเยเมนใต้ สหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศมหาอำนาจเพียงหนึ่งเดียวของโลกจนถึงทุกวันนี้
สภาวการณ์หลังสงครามเย็น ในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถือเป็นช่วงที่เกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ในสหภาพโซเวียต เมื่อในช่วงนั้น สหรัฐเล็กๆที่เป็นชนกลุ่มน้อยในสหภาพโซเวียตได้เริ่มปลุกกระแสชาตินิยม เพื่อเรียกร้องอิสรภาพจากโซเวียต และโดยเฉพาะในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่มิฮามิมาอิฮาฮิล กาบาซอฟ ได้นำนโยบายกลาสนอสต์ เปเรสทรอยกามาใช้ปฏิรูปประเทศ ซึ่งการปฏิรูปดังกล่าวได้ทำให้ประชาชนในสหภาพโซเวียตเริ่มตระหนักถึงเสรีภาพในการดำรงชีวิต และในที่สุดก็นำมาสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ทั้งนี้เมื่อลัทธิคอมมิวนิสต์ในโซเวียตล่มสลายแล้ว ก็นับเป็นการสิ้นสุดของยุคสงครามเย็น และเข้าสู่ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือสงครามโลกในยุคโลกาภิวัตน์ ที่จัดเป็นโลกในสังคมแห่งยุคข่าวสาร จากนั้นบทบาทของโซเวียตในเวทีโลกก็ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด และการแตกออกเป็นรัฐต่างๆ ทำให้สหภาพโซเวียตเดิมอ่อนแรงลงมาก อีกทั้งการเกิดขึ้นของรัสเซียใหม่ นีโอรัสเซีย ภายหลังการล่มสลายของโซเวียต ก็ทำให้รัสเซียต้องหมกมุ่นอยู่กับปัญหาการเมืองภายในตัวเอง และปัญหาของการเป็นผู้นำกลุ่มประเทศ ในเครือจักรภพรัฐเอกราชดังนั้น จึงทำให้สหรัฐอเมริกาก้าวเข้ามามีบทบาทเต็มที่เพียงหนึ่งเดียวในโลกยุคโลกาภิวัตน์ นอกจากนี้เหตุการณ์ที่ทำที่นับว่าเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดสงครามเย็นก็คือการทำลายกำแพงเบอร์ลิน ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน คศ หนึ่งเก้าแปดเก้า และการรวมประเทศเยอรมนีทั้งสองเข้าเป็นประเทศเดียวกันในในปี คศ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ พร้อมกับการสิ้นอำนาจของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ในหลายประเทศของยุโรปตะวันออก และการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพหลังยุคสงครามเย็นอย่างแท้จริง สงครามเย็นและเหตุการณ์ต่างๆ ได้ทิ้งมรดกที่สำคัญเอาไว้ มักจะถูกอ้างอิงถึงวัฒนวัฒนธรรมสมัยนิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยประเด็นเรื่องของการจารกรรมและภัยคุกคามของสงครามนิวเคลียร์ ในขณะเดียวกัน สถานะความตึงเครียดที่เกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง ระหว่างหนึ่งในรัฐที่สืบทอดมาจากสหภาพโซเวียต สหพันธรัฐรัสเซีย และสหรัฐอเมริกา ในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมทั้งพันธมิตรตะวันตก เช่นเดียวกับความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างจีนกับรัฐสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก ซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างมีอำนาจมากขึ้น ซึ่งเรียกกันว่าสงครามเย็นครั้งที่สอง ครับกลุ่มกับผมได้จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ